ครับพบกันอีกครั้งหลัง ลอตเตอรี่ออกเป็นไงกันบ้างครับ ถูกไหมแต่ผมเนี่ยหมดแล้ว ลงเตรียมไปทำบายศรีแล้ว <laughs> เป็นธรรมชาติเกือบถูกแต่มันไม่ถูกทั้ง3ตัวหน้า3ตัวท้ายเกือบถูกแต่มันไม่ถูกไม่ทำยังไงก็แบบนี้แหละครับงวดหน้างวดหน้าเอาใหม่เอาใหม่ไม่เป็นไร เมื่อวานเราคุยกันก็ เรื่อง คนขายพระอันนี้ผมพูดตามภาษาผมนะใครจะเรียกยังไงผมไม่รู้นะ เพราะว่าผมขายขาดผมไม่ได้เขาเช่าผมขายขาด ไม่รับคืนด้วยถ้าดูไม่เป็นไม่ต้องมาซื้อผมสมัยนั้นนะ ถ้าดูไม่เป็นไม่ต้องมาซื้อผม ดูเพราะความชอบแพงต่อได้ ไม่ใช่ซื้อไป3วัน4วันเอาไปแห่เสร็จเรียบร้อยกลับมาบอกเอ้ยนะพระไม่ดีนะพระไม่ดีไม่ใช่ นะไม่เอาบอกมันเลยเรียกมันมา ถ้าเล่นแบบนั้นบอกกันก่อนนะเพราะว่าพระเราเนี่ยคิดว่าดีเอาไปเปลี่ยนหรือเปล่าหรือไปโดนเปลี่ยนหรือเปล่าก็ไม่รู้ ก็ไม่รู้นะ คุยกันเมื่อเรื่องอิฐหินชินผง มันก็มีหลายอย่างเรื่องเนื้อชิน ไม่ใช่เนื้อชินเนื้อชินนี่ก็รู้ว่าดูยากแล้วนะครับยังไปดูเนื้อสำริดเก่านะ น้ำสำริด ถ้าจะดูสำริดให้เก่งๆต้องไปดู เหล็ก ที่เขาทำเขาปืนโบราณอ่ะ ผมเคยได้มาหูมึงนะหูหนึ่งยาวเกือบประมาณเกือบศอกอะครับหูหนึ่งนะ รถเคนอ่ะมันไปยกปืนเสร็จแล้วมันฉีกขาดหูนะฮะหูปืนเนี่ยเขาจะขึ้นเอาขึ้นแท่นเอาทำที่ประดิษฐ์ไว้เขาก็เลยอัญเชิญลงเลยทั้งกระบอกเลย หูเนี่ยมันไม่ให้ใครใครก็ไม่เอาไม่มีที่จะเก็บผมก็หูก็มาเก็บไว้ที่บ้าน โอ้ผมดูแล้วไม่ค่อยดีหรอกครับก็เลยเอาไปให้ถวายพระ เอาไปถวายพระพระเอาไปทำอะไรก็ไม่รู้นะครับเอาไปหล่อพระหรือไงสักอย่างเนี่ยครับน่าเป็นสำริดเก่าเลยปืน เราก็ไม่รู้ว่าดุขนาดไหนมาก่อนเนาะเราก็ไม่รู้ พูดถึงสำริดแล้ว คุณต้องดูเป็นทีนี้ผมได้ดูเนื้อสำริดในที่มันฉีกออกจากกัน น่ะมันก็เป็นกำไรของผมเหมือนกันต้องจะดูอะไรจะศึกษาพระเครื่องเครื่องรางของขลังเนี่ยต้องดูจากคนที่ ต้องศึกษาจากคนที่เป็นในประเภทนั้นๆกับของจริงๆดูให้ติดตา ทั้งน้ำหนัก วิธีดู อย่าหาว่าผมสอนนะ อย่าหาว่าผมสอนเวลาคุณ ดูข้างหน้า บนล่างซ้ายขวาเนี่ย5เข้าไปแล้ว5จุดเข้าไปแล้ว ข้างหลังอีกบนล่างซ้ายขวาเนี่ยก็คือขอบบนขอบล่างซ้ายขวา แล้วข้างหลังอีก ข้างหน้านี่5แล้วข้างหลังเป็น6ละ รอยตัด อย่างพระสมเด็จนะอย่างพระผงนะถ้าเป็นพระใหม่ๆไม่ต้องดูหรอกแบบนั้นเนื้อไม่ต้องดูอะไรมากมายเลยก็คือดูตำหนิอย่างเดียวถ้าเป็นพระตั้งแต่ 2,500 ลงมานะก็คือแบ่งที่อย่างที่บอก2,500 ขึ้นกับ 2,500 ลง นะ ของต่างๆที่เล่นกันอยู่ก็มีอะไรอ่ะ มีดหมอหลวงพ่อเดิมเป็นอันดับหนึ่ง นะ มีดหมอเนี่ยใครว่าดูยากใครว่าดูง่ายใครว่ามีด้ามงา มีมีดควานคือมีดตัวใหญ่นะครับด้ามใหญ่เลยนะมีเหมือนกับมีดป่าตาลอะไรประมาณนั้น นะ ถ้าเห็นของจริงคุณจะจำได้แม่นลายแกะนะแกะได้มือนะไม่ได้แกะได้เครื่อง เราคิดเอาง่ายๆว่าแกะได้มือเนี่ยมันจะเที่ยงไหมถ้าแกะได้เครื่องเนี่ยมันจะใสมันจะเป็นเครื่องใสมันก็ต่างกันละ การ ตีมีด นะของช่างแกะกับช่างอะไรผมจำไม่ได้ละผมลืมพอผมเลิกเล่นพระเลิกเล่นเครื่องรางผมลืมหมดเลยเกือบจะหมดทีเดียวละ นะ ต้องดูเป็น ลายถักของฝักนะลายไม่ลายการเชื่อมนะครับ เป็นทองเหลืองเป็นเงินอะไรก็แล้วแต่ตรงนั้นอ่ะแล้วก็ งาช้าง นะต้องดูเป็น นะต้องดูเป็น อันนี้พูดถึงหมอมีดหมอหลวงพ่อเดิมนะ พูดถึงมีดหมอแล้วเนี่ยมันมีหลายอาจารย์ มาพูดถึงเหรียญเหรียญเนี่ย ดูการตัดขอบ ดูรอยไข่ปลา หรือรอยขนเส้นขนแมวหรือจะดูที่หูการปั๊มหูการเจาะรูการเชื่อม หูหล่อหรือหูเจาะหรือหูเชื่อมต้องดูหลายหลายอย่างเลยนะครับทีนี้ อันนี้เป็นคาถาใครๆก็ท่องได้แต่ว่าจะมีพุทธคุณหรือไม่มีพุทธคุณจะมีอิทธิฤทธิ์อิทธิเดชอยู่ที่ตัวของคุณละนะอยู่ที่ตัวของคุณละ คุณจะทำอะไรได้ยังไงแค่ไหนยังไงอยู่ที่ตัวของคุณคาถาเนี่ยเหมือนกันบทเดียว บทเดียวเหมือนกันก็คือคาถาเรียกทรัพย์ อย่างของหลวงพ่อปานวัดบางลมโคนะอันเนี้ยหนึ่งละแล้วก็ยังมีคาถาอื่นอีกเยอะแยะทั้งคาถา คัดเลือดลบคมมีดอะไรต่างๆเนี่ยนะครับสมัยตอนที่ผมเริ่มเป็นหนุ่มละผมก็ใช้อยู่ ตอนนี้ลืมไปหมดแล้วแม้กระทั่งคาถา สาบคาถาแช่ง นะ ก็ใช้สมัยเป็นหนุ่มนะครับก็ใช้แต่ตอนนี้ไม่ใช้ละ ไม่มีอะไรต้องใช้ละ แล้วพวกว่านอีกอย่างหนึ่งคนที่เล่นมันมีหลายพวกหลายชอบหลายชอบนะหลายความชอบว่านต่างๆพวกนี้ใช้กิน ผมอันนี้ผมก็ว่านผมก็ไม่เก่งนะว่านนี่ก็ไม่เก่งไม่เคยศึกษาเลย พวกคดปวก บางคนก็บอกว่าพญาปวกก็ยังกินเลยจะไปเก็บทำไมคดปวกคดปวกคดไม้ ลังปิง ผมก็ไม่เคยเห็นนะพวกนี้ ดินอุดปากรูปูฮะ เขาว่าเป็นของศักดิ์สิทธิ์ เขาตอกพระร่วงอันนี้เป็นของเก่าของโบราณ มันเป็นคล้ายๆศิลาแลงเม็ดประมาณใหญ่กว่าลูกเต๋าเขื่องๆนะครับลูกเต๋าขนาดใหญ่นะลูกเขาเรียกลูกเต๋าปั่นนะประมาณนั้น ประมาณเกือบเซนอ่ะประมาณเซนอ่ะนะครับเซนคูณเซนอะไรประมาณนี้ครับ เนี่ยหรือเล็กก็มีเขาตอกพระร่วงนะพวกนี้ที่เขาเล่นหากัน มีที่ไม่มีในสนามขาย หมายถึงสนามพระนะ แม่โพธิ์ศพรอด แม่โพธิ์ศพรอดทำไมอ่ะรู้จักกันไหม เม็ดข้าวเปลือกนั่นแหละครับ มันหนึ่งลอดหา นะ ลอดหุง นะ แล้วก็ไม่แตกด้วย จึงเรียกว่าแม่โพธิ์ศพรอด บางคนเขาจะเก็บมา5 เม็ดเท่ากับพระเจ้า5 พระองค์เอาใส่ใน ส่วนที่แบบตะกรุดนะครับ หรือว่าเจาะปล้องไม้ไผ่เล็กๆเจาะทะลุแล้วก็เอา แม่โพธิ์ศพรอดเนี่ยใส่เข้าไปแล้วก็เอาชันอุดแล้วก็ทำเป็นตะกรุดก็มีอย่างนั้นก็เคยเห็น ก็เคยเห็นแม่ แต่ถ้าคุณเจอใน ชามข้าวคุณจานข้าวคุณน่ะต้องดูด้วยนะมันไม่แตก มันไม่แตก แล้ว ที่ผมโตมาที่เคยได้ยินนะ เขาว่าให้เหนียวขนาดไหนก็แล้วแต่ถ้าเจอเม็ดข้าวกรีดเนี่ยเลือด ถ้าไม่เชื่อลองกรีดดูนะครับ ลองกรีดดูว่าจริงไหมที่ผมได้ยินได้ฟังมานะว่าจริงไหมนะ งาช้างนะครับ เขี้ยวหมู งานี่แบ่งอีกนะงานอกงาในหมายถึงงาช้าง ช้างเอเชียกับช้าง ทางแอฟริกาไม่เหมือนกันส่วนมากจะเป็นเจอช้างไทย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็เรซินงาต้องดูเป็น ไม่ต้องไปเผาไม่ต้องไปอะไรครับเขาดู เดี๋ยวนี้ตำรามันเยอะคุณ search เข้าไปดูใน Google เลยนะ มันจะเจอ พวกเขี้ยวหมูตัน เขี้ยวนู่นนี่นั่นเล็บอะไรพวกเนี้ย ผมไม่เคยใช้นะครับพวกนี้เขี้ยวหมูตันก็ตอนเป็นเด็กๆเป็นรุ่นๆเริ่มรู้จักเครื่องรางก็อยากได้กับเขาแต่ว่าพอเราเดินวัดมหาธาตุแล้วเนี่ย ถึงเข้าไปถึงท่าพระจันทร์กินเลยเข้าไปถึงนู่นท่าช้างนะ ใช่ท่าช้างนะครับเสร็จแล้วก็เดินตัดออกมาทางเรียบตรงขึ้นมาเลยทางหน้ากระทรวงกลาโหมทาง ศาลหลักเมือง มาหน้าศาลอาญาก็เยอะแยะไปครับแล้วก็เห็นหมดทุกอย่างนะตั้งแต่เป็นเด็กเราก็เลยไม่ค่อยอยากสนใจด้วยตรงนี้พวกเขี้ยวพวกอะไร แต่อันนี้แปลกหน่อย ในชีวิตผมตอนที่ผม กำลังเจอมรสุมชีวิตนะ ที่บ้านที่ผมไปอยู่นะไปขอเขาอยู่นะผมไม่มีเงินนะผมไม่มีเงินที่จะให้เขาหรอก เขาก็ไม่คิดค่าเช่าบ้านผม ก็สักเป็นญาติกับทางแฟนเป็นพี่ชายเขาก็ไม่คิดค่าเช่าให้ ก็ได้เป็นบุญหัวไปได้ไปซุกหัวนอน ถึงขนาดเสื่อผืนหมอนใบจริงๆนะ นอนเสื่อเนี่ย ขอแม่ยายไปผืนหนึ่งเสื่อนะ แล้วก็ผ้าปูหลังนอน วันหนึ่ง ผมก็ไปเจอจิ้งจกสองหางซึ่งเป็นนิมิตที่ดีสำหรับผมนะผมคิดอย่างนั้น ไม่เคยเห็น มีสองตัว สองหางแล้วสองตัวด้วยนะ ผมคิดว่าถ้ามาให้เห็นนิมิตอย่างนี้แล้วนะถ้าผม ไม่ดีขึ้นจากสถานการณ์ที่กำลังย่ำแย่อยู่ตอนนั้นนะ ผมจะเผา ตำราทิ้งหมดเลยหรือจะ ต้องเทความคิดทิ้งหมดเลยความเชื่อนะ แล้วก็ค่อยๆดีวันดีคืนขึ้นมาดีวันดีคืนขึ้นมาแต่ว่าเราต้องทำความดีด้วยนะมันถึงจะดีขึ้นมาจิ้งจกสองหางพอผมย้ายออกมา คนไปอยู่ใหม่ก็ไม่มีใครได้เจออีกเลย ก็น่าเสียดายแต่ว่าผมไม่ได้ดักเขาไม่ได้จับเขานะก็ปล่อยเขาอยู่เป็นอิสระไปเพราะเขาไปซ่อมบ้านด้วยก็คงหนีกันกระเจิดกระเจิงไปแล้วหรือมันตายแล้วอะไรประมาณนี้นะครับ ช่วงที่ผมยังเป็นช่างเลี่ยมพระอยู่นะ ไปเจอของแปลก แม้กระทั่ง อะไรเถ้าอัฐิ อุ่นๆมาเลยเช้าเข้ามาจากวัดเลยเขาเอามาให้ผมเลี่ยม โอ้เราก็กลัวเนาะ คือมันบอกไม่ถูกอ่ะคุณไปจับต้องของพวกเนี้ยเราก็ไม่เคยมาก่อน เอาเราระยะเรา ยังยากยังจนอยู่นะมันถ้ามันจะมีเชื้อมีโรคอะไรเนาะมันก็คงผ่านไฟมันคงไม่ติดแล้วล่ะมันคงหมดแล้วล่ะนี่ก็ปลอบใจตัวเองเอาก็เอาเรียกไปเลยชิ้นละ150 บาท ทั้งหมด8ชิ้นคุณคิดดูสิ ไม่ตอบผมสักคำเดียวเอาเดี๋ยวนี้ได้ไหมลุงบอกได้ รอเดี๋ยว มันจะไปยากอะไรครับเพราะแบบเรามีอยู่แล้วแบบวงกลมเรามีอยู่แล้วใช่ไหมครับมันทำ ก็เอาเท่าใส่เท่าที่ใส่ได้นะชิ้นใหญ่ไม่ใส่นะใส่แต่ชิ้นเล็ก เสร็จเรียบร้อยปุ๊บก็คือขนาดเดียวกันเลยแต่ขนาดเท่าหัวแม่มือเหรียญ 5ประมาณนะโดยประมาณเล็กกว่าเหรียญ5หน่อยนะครับ ทำให้เขาถ้าเหรียญเท่าหัวแม่มือนะครับทำให้เขา ก็ประกบสองหน้าเอาเท่าใส่แล้วประกบสองหน้าแค่นั้นจบละ สบายสบาย150นั่นก็กล้าทำอีกอันหนึ่งที่ไม่ทำให้ ไม่ที่ไม่ทำให้ จิ้งเหลนสองหาง มันเกี่ยวอะไรกับพระเครื่องผมก็สงสัย แล้วคนที่เอามาให้ผมทำเนี่ย ใส่ผ้าเหลืองด้วยนะ ใส่ผ้าเหลืองด้วยนะ ผมก็เลยสงสัยว่ามันเกิดอะไรขึ้น ผมใจผมไม่สบายใจเพราะว่า จิ้งเหลนเนี่ยตายเพราะมีสองหาง ยัง มันเพิ่งจะหมาดจะแห้งก็ไม่แห้งจะสดก็ไม่สด โยมช่วยเลี่ยมให้หน่อยจะเอาเท่าไหร่ก็เรียกมา ผมบอกโอ้ผมเครื่องมือผมไม่พร้อมครับเพราะว่ามันใหญ่เหลือเกินคืบกว่าครับตัว โอ้ผมเห็นแล้วอนาถแท้เขาตายเพราะว่า เขามีสองหางผมเลยไม่อยากเลี่ยมให้ นะ ถ้าเลี่ยมกระดูกอัฐิคน ผมเลี่ยมให้ด้วยความเต็มใจแต่ถ้าเป็นอย่างนั้นผมอย่างนั้นไม่อยากทำไม่อยากเลี่ยมให้ นะเป็นช่างเลี่ยมเนี่ยมัน จะมีผลดีอยู่อย่างหนึ่งคุณได้เห็นพระ เยอะแยะ ช่างเลี่ยมเนี่ยคงจะเป็นอย่างเดียวกับที่ผมเพราะเมื่อก่อนผมไปให้เขาดูพระเขาไม่ดูให้เขาบอกเขาดูไม่เป็น เขาเลี่ยมเป็นอย่างเดียว ผมว่าดีตอนหลังผมก็ใช้แบบนั้นผมไม่ดูพระไม่ดูให้ ก่อนที่ผมจะเลิกนะก่อนแล้วผมจะล้างมือทั้งหมด มีหน้าที่เลี่ยมก็เลี่ยม ใครบอกว่าผมเลี่ยมแพงผมเลี่ยมเนี่ยปกติก็องค์ละ100ผมแทงข้างด้วยนะแทงข้างด้วย จะเอาหยอดน้ำมันจันทร์เหรอผมก็หยอดได้ แต่ตอนนี้เนี่ยได้ข่าวว่าใช้เลเซอร์ตัดเร็วกว่าสวยกว่าเงากว่ามองส่องข้าง พลิกขึ้นสองข้างได้สบายเลย มีลิ้นมีอะไรเหมือนกันคือมีลิ้นตรงกลางนะครับทำลิ้นกลางก่อนแล้วก็ไอ้ฝาประกบหน้าหลังในเรื่องเล็กเรื่องเล็ก แม้กระทั่งไอ้ตัวที่เราจะกดลงไปเนี่ยมันยังใช้ปั๊มลมดันได้เลยโอ้โหดูที่ครับสบายเตาเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยต้องไปซื้อนู่นนะ ตลาดราชวงศ์เยาวราชนู่นนะครับลูกหนึ่งก็300-400 บาทสมัยก่อนเดี๋ยวนี้ไม่รู้ ลูกเท่าไหร่ก็คงน่าจะ600-700 บาทแล้วมั้งครับเตาไฟฟ้าขนาดเล็กที่สำหรับ ปิ้งย่าง เขาเรียกอะไรอะคริลิกนะครับที่เป็นฝาหน้าฝาหลังนะย่างไม่เป็นกรอบอีก นะใช้ไปแตกละมันจะแตกลานเป็นใยแมงมุมเลยนั่นก็เป็น หยอดน้ำยาไม่เข้า เข้าไม่เต็มปีฟองอากาศอะไรสารพัดนะครับเราผ่านมาหมดแล้วตรงนั้น อันนี้ก็พูดคุยให้ฟังว่า แต่ละอย่างเป็นยังไงถ้าคุณไม่รู้อะไรเลย วันนี้คุณอยู่ในสถานะที่ลำบาก ถ้าคุณไม่รู้อะไรเลยคุณต้องการเงินเท่าไหร่ ถ้าคุณไม่ศึกษาคุณก็ทำใจไว้เลยว่าขอเขา 3,000 เขาให้ 3,000 ก็บุญแล้ว ขอเขาเรียกไป 3,000 เขาต่อเหลือ1,000 เดียวก็อย่าโกรธขายได้ก็ขายขายไม่ได้ก็ไม่ต้องขาย นะ เมื่อขายเข้าไปแล้วก็อย่าเสียใจอีกเขาเอาไปขายได้เท่าไหร่เรื่องของเขา เป็นหลักธรรมชาติของมนุษย์เพราะคุณไม่รู้ว่าของอันเนี้ยที่คุณถืออยู่เนี่ยทองหรือไม่ใช่ หรือกระไหล่ทองหรือทองชุบ เขาก็ซื้อเขาอาจจะรู้มากกว่าคุณ เขาอาจจะรู้มากกว่าคุณฉะนั้นคุณรู้ไม่เท่าทันคนอื่นเนี่ยผมอันนี้ไม่ทุกอาชีพนะไม่ได้เกี่ยวกับการซื้อพระที่บ้านหรืออะไรด้วยนะ ทุกอาชีพเหมือนกันหมดมาพวกเดินซื้อทองซื้อเศษทองเนี่ยเข้าไปปะเลาะเปาะแปะ พวกคนเฒ่าคนแก่มีอะไรขายมีเศษทองขายไหมอะไรขายไหมมีนาฬิกาเสียไหม โอ้ได้นาฬิกาเก่าๆมาทั้งนั้นนะครับแหวนเก่าอะไรเก่ามันเอาหมดแหวนขาดเขิดมันเอาหมดเลยครับพวกนี้ ผมเคยผ่านเคยรู้เคยเห็นมาทั้งนั้นนะตรงนี้พวกนี้นะครับ ก็นาฬิกามิโดเก่าผมเก็บสะสม กลับมาอีกทียายผมเอาขายไปแล้วไอ้พวกนี้แหละครับ ได้ไปแล้ว อะไรก็แลกอะไรก็เอาให้มันใช้ไม่ได้แล้วมันเสียแล้วนะคุณยายนะคุณแก่ก็ไม่รู้นะให้ก็ไปเลยนะครับได้มากี่บาทก็ไม่รู้นะโอ้นะครับนะเป็นอย่างนั้น ในสิ่งเหล่านี้เราก็มาคุยกันแต่ว่าวันนี้ มันก็เป็น อุทาหรณ์อย่างหนึ่งเป็นบทเรียนอย่างหนึ่งวันนี้คุณจะทำอะไรก็ทำหวยก็ผ่านไปแล้วก็ลองรออีก15วันอย่างต่ำเนาะรออีก15วันอย่างต่ำแล้วก็มาพบกันใหม่นะครับเดี๋ยวผมมีเรื่องอะไร พอจะสะกิดเตือนใจกันได้ก็มา การเล่นไม่ว่าคุณจะเล่นพระเครื่องเล่นอะไรก็แล้วแต่จะซื้อจะขายอะไรก็แล้วแต่คุณต้องมีความรู้แล้วเท่าทันคน ถึงจะเอาตัวรอดถ้าคุณไม่รู้แล้วไม่เท่าทันคนคุณก็อย่าโทษใคร นะเพราะว่าสังคมมนุษย์มันเป็นอย่างนี้เอง นะต้องยอมรับต้องยอมรับ ถ้าเราไม่ทันเขา ขนาด คนเก่งๆเนี่ยเขาว่าอะไรนะครับสี่เท้ายังรู้พลาด นักปราชญ์ยังรู้พลั้ง เห็นไหมฮะ เขาโบราณเขาว่าไว้ ไอ้ละไอ้คนอย่างเราเนี่ยมันจะไม่มีเซซังลงมาบ้างใช่เหรอ ไม่ว่าคุณจะเจ็บยังไงไม่ว่าคุณจะอยู่ในสถานการณ์ยังไงไม่ว่าคุณจะอยู่ในยุคไหน ถ้าคุณมีความต้องการที่จะลุกขึ้นสู้อีกคุณต้องเตรียมพร้อมตัวคุณเอง ที่จะลุกขึ้นสู้ไม่ใช่ว่าโอ้ยนั่งทุกข์นั่งโศกนั่งเศร้ากันอยู่ไม่ใช่นะครับ เพราะชีวิตต้องดำเนินต่อไป ฉะนั้นก็ด้วยความปรารถนาดีของผมของลุงชัย ก็ขอให้คุณ สู้ผมเป็นกำลังใจให้นะครับคุณทำได้ ทำได้เหรอทำได้สิ คุณเก่งผมเชื่ออย่างนั้นสู้นะครับเพราะว่าตอนนี้โควิดระบาดหนักหนักกว่าเดิม ฉะนั้นขอให้คุณอดใจแล้วก็ หลีกเลี่ยงให้ได้ อะไรที่ต้อง เขาตักเตือนมาต้องฉีดวัคซีนต้อง กินช้อนร้อนกินร้อนช้อนกลางล้างมือระยะห่างอยู่ในที่อากาศถ่ายเท ปิดแมสแต่ผมอยู่คนเดียวไม่เป็นไรนะผมบอกคุณก่อนฉะนั้นขอให้ทุกคน จงแคล้วคลาดปลอดภัยนะครับสำหรับคลิปนี้ สมควรแก่เวลาละเดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณมากครับ